ก็ขับรถเดินทางมาถึงอุทยานประมาณบ่ายสาม ตอนแรกตั้งใจว่าจะมาถึงประมาณบ่ายสองอะ ก็มีฝนตกเล็กน้อยนะคะ ก็ ขับมาเป็นทั้งคนนั่งแล้วก็คนขับนะคะ จนมาถึงนี่อุทยานแห่งชาติภูผายนนะคะ
เราต้องทำพื้นที่ชงกาแฟกับมัทฉะให้เขา
ก็นั่งถ่ายรูปรับแสงแป๊บนึง เขาก็จะมีช่องทางให้เดินนะคะ เราก็เดี๋ยวเข้าไปเดินกันระยะทางประมาณ 1.5 กิโลเมตรไป แล้วก็กลับอีก 1.5 กิโลเมตร รวมกัน 3 กิโลนะคะ นี่พร้อมลุย ก็เดินทางเข้ามาก็ถือว่าเป็นเส้นทางธรรมชาตินะคะ ผู้ใหญ่มาก็ได้ เด็กมาก็ได้นะคะ วันนี้ก็มาในวันหยุดนะ คนก็ไม่เยอะมากนะ จริงๆอาจจะเป็นเพราะว่าเขาอาจจะมาตั้งแต่เช้าแล้วก็เดินทางกลับแล้วก็ได้ นี่บรรยากาศแบบลุยมากนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าธรรมชาติสุดๆ ทั้งต้นไม้เนี่ย ต้นไม้หินนะคะ
ได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว
แล้วก็ พวกเส้นทางเดินก็จะเป็นเส้นทางธรรมชาติอยู่
นี่พอเราเดินเท้าเข้ามานะ ก็เป็นบรรยากาศแบบนี้ เข้าไปดูน้ำตกกัน ว้าย กิ่งไม้พันขา เข้าไปดูน้ำตกกัน ว้าย น้องทำให้ตกใจ
เราก็เดินเท้าต่อนะคะ จริงๆจุดนั้นน่ะ เราจะแวะเป็นน้ำตกอันที่4ก็ได้ คือมันจะเป็นทางเลี้ยวมานะคะ ส่วนอีก3ที่ก็คือตรงไปอย่างเดียว เดี๋ยวเราเดินไปต่อค่ะ ก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะ เราก็ไม่รู้ว่าจะแบบเดินยังไง ตอนนี้สภาพรองเท้าค่อนข้างเปียกน้ำ เพราะว่าไปเหยียบดินที่แบบเขาชื้นๆอ่ะ
ตันหมดตัวทางตันใช่ไหม
อ้าวไม่รู้ลงไป
อยู่ตรงนี้มองไม่สามารถมันได้หรอ
เอ้ยสามารถเข้าไปอยู่หน้าน้ำตก อ๋อทำเป็น
ทำเจาะนี่ลงมาว่าเอารถมาเจาะมา
หินเหรอ มือไง
ว่าลอยอย่างเงี้ยรถ เห็นไหมไม่เห็น
อ๋อต้องว่ายน้ำเข้าไปเหรอ
ว่ายไป
อ๋อมันถ่ายเอาวิว มีแพแต่ว่าน้ำขึ้น อ๋อ เริ่มเหนื่อยมีน้ำตก4ที่อันนี้เดินมา3ที่แล้ว
ที่เราสองคนเป็นคนที่ค้นพบ
ที่ยังไม่มีใครค้นพบเจอตรงนี้
แต่เราสองคน งานแขวนตัวคำนวณโดดดิ
แล้วก็ได้เหงื่อในวันนี้
ยกเว้นจะข้าม
น้ำตกคำสร้าง มันมีทางข้ามได้เหรอ นู้นบ้าตกมาจากตรงนู้นเปล่า
แต่ว่าเขาไม่ให้ข้ามตัวข้ามเขาทำทางข้ามอยู่แล้ว นี่ไงข้ามตรงนี้ปะ เนี่ย
อ๋อ
เอาตรงเนี้ยโอ้ยใครเอารองเท้ามาทิ้งไว้
อาจจะพังนะหลุดไง
เนี่ยต้องเข้าตรง
เดี๋ยวเราต้องเดินข้ามไปนะ แล้วก็ต้องไปน้ำตกอีก ไปเดินข้ามกัน เราก็เดินข้ามมาแล้วนะ แล้วตอนเนี้ยฝนลงเม็ด เจอน้ำตกแห่งที่4ไหม รีบเดินก่อน นี่เราเจอน้ำตกแห่งที่4แล้ว โอ้ย คนไม่มีด้วย ใช่ไหม ว้าย ดูดิ สวยไหม เสร็จแล้ว มาแล้ว เป้าหมาย
เป้าหมายเรียบร้อยนะคะ หลังจากเดินไป 1,500 เมตร หรือ 1.5 กิโล ตอนนี้ก็เป็นขากลับค่ะ ก็เดินกลับมานะคะ เส้นทางก็ง่ายนะคะ ไม่ซับซ้อน เราก็มีป้ายบอกทางตลอดนะ
นี่ เราก็ตรงน้ำตก3ที่ไปก่อนแล้วค่อยขากลับมาทางนี้ได้นะจ๊ะ แล้วค่อยเดินกลับเลย นี่ บรรยากาศวันนี้ เสร็จสิ้นไปด้วย ภารกิจที่ สังเวยรองเท้า ดีนะกางเกงไม่เปื้อน ก็ฝนตกพอดีเลยนี่ ได้ทั้งเหงื่อได้ทั้งฝน
แวะมาเที่ยวกันได้นะคะ ก็คือบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ก็เป็นแหล่งธรรมชาตินะคะของประเทศไทยนะ ค่าเข้าอุทยานแค่ 20 บาทเอง แล้วก็ค่ารถนะคะ จอดรถ 30 บาทค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งวันหยุดที่ฮีลใจมากๆเลยนะ